สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phon Una Channel เย้ขึ้นไหมเย้ มื้อนี้เฮาสิมาถ่ายรูปเนาะมื้อนี้ว่างๆสะพอนก็เลยว่าสิจับเด็กน้อยสองคนนี้มาถ่ายรูปกัน อันนี้ชื่อหยังลูก เจ้าชื่อหยัง
เจ้าผู้ตาดูเลยแหละ
เจ้าเจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ
เจ้าเจ้าแม่บุ้ม
บ่ไปถามเจ้าหาชื่อหยังข้อยไปถามชื่อแม่เจ้า เจ้าชื่อวาดอะไร
หนาวมาก
ข่อยชื่อวาด
เอออยู่ว่า
เออข่อยชื่อวาด เอ้า อันนี้เด้เจ้าชื่อหยัง
คือคุณลูกดา
ชื่อคุณมุกดา โอ
คุณมุกมุกอะ
้ เฮาสามไอ้น้องกะสิพากันไปถ่ายรูปหลินกันเนาะมื้อนี้สิจับหมูน้อยสองตัวนี่มาถ่ายรูป จักจักหมูจักลิงเบิ่งโอ้บ่ได้อยู่หม่องเก่าบ่ติแต่มาบ้านนี่มาหารถสองคนนี่ ก่อนที่เฮาสิไปถ่ายรูปกันเฮาก็สิมามัดผมให้ลิงสองตัวนี้ก่อนเนาะ
โอ้ผมไม่ได้ซื้อกันหรอก
หัวหยองกระตึงอยู่ มาคุณก่อนก็ได้ พ่อเจ้าชื่อหยังคุณ พ่อเจ้าชื่อหยัง
แหละ
ว้ายลูกอีตาแหล่เว้ยลูกอีตาแหล่ แม่ชื่อหยังเกาะแม่ชื่อหยังเกาะ
แม่ชื่อปุ้ม
แม่ปุ้มเว้ยลูกอีนายปุ้มเว้ย อันนี้เป็นลูกของน้าสาวเนาะลูกน้าสาวน้าบ่าวฮักหน้าคือกันกับข่อยบ่ ยิ้มดูยิ้มดู วันนี้เฮาสิมามัดผมให้ลิงน้อยก่อน
น้อย
อ้าวลิงน้อยหรือหมูน้อย สิเป็นหมูหรือสิเป็นลิง
นายอยากกินหยัง อยากกินคน
บ้าน
นายอยากกินหยัง อยากกินคน
จะสิเอาทรงหยัง เอาทรงลิซ่าบ่
เอาเธอเอาหมู
ทรงอมวย โอ้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ทรงอมวย ที่อ้ายได้กินน้ำกันคนไป
ดี
ดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ้ายจะมาสายปีแน่ มูนี่อีปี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 เจ็บหลายมูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อ้ายสิขาดใจตายย้อนว่ามูนี่ มูนี่
มันบังตา
นี่แหละ
ผมลงมามันบังตา มันมามันบังตา มีงาม คนงาม มามามาไอ้พรเปียผมให้มาแบบนี้
อันนี้น้องสาวหลาอันนี้ คนที่สองเป็นไอ้น้องกันกับคุณมุกดาน่ะ อ่าเอาเอาทรงเดียวกันกับเอื้อยเอื้อยเลยเนาะ
เจ้าของได้มารับ
โอ้แพงอีเลยโอ้รับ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 โอ้ เปียผมโดนโหดไอพรเปียผมโดนโหดโอ้แพง โอ้ยรับแพงดิ เปียผมอยู่ดีๆก็รับ
เริ่มนอน
โอ้ยแพง
ย่า
เย้แล้วแล้วเปียผม ไปวันนี้เราไปถ่ายรูปกันเลย
ถ่ายรูปใส่ก่อน
ถ่ายถ่ายรูปอยู่หน้าเมเถาเฮานี่แล้วไปเลยปิดกล้องปิดกล้องเอามือปิดกล้องเอามือปิดกล้องเอามือปิดกล้อง มาเห่า มาเห่าเจ้าของสวน มาเห่าคูณ
มาเห่า
มาเห่าวาด มาเห่าวาด
ว่า
เออ
มาเห่า
ตำ โอ้แม่จะเอิ้นกินตำเลย ใส่แม่ปุ้มอยู่เทิง ไปไปไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวไหนจะมาหาเบิ่งอีพ่อพ่ออยู่เทิงเทียงนา ไปไป น้ำมาน้ำมา เออล่มเดี๋ยวลูก อ่ะอ่ะนั่งคอนไม้ นั่งคอนไม้ไว้นั่งคอนไม้ ต้องไอ้น้องไว้ ไปไปบ้าน ยิ้มเด้อเบิ่งไอ้พรไอ้พรอัน ปรับกล้องก่อน เช็คข่าวก่อนเด้อ นี่นะปรับกล้อง อ้าว
เล่าเรื่องใดเลยค่ะ
ไปเลยเก๊กขาเก๊กขางามๆเด้อหนึ่งสอง
มาน่ะ
มันหยอกชื่อๆน่ะ ฮะ หยอก อ่ะเด้ออ่ะวาดก่อนอ่ะยิ้มหนึ่งสองอ่ะเด้อเด้อเด้อจะแพงดิ
ใส่วัดน่ะ
จะแพงดิ เอออ่ะอ่ะ หนึ่งสอง แนมกล้องแนมกล้องยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆสองนิ้วสองนิ้ว
ขอเบิกแน่
โอ้โหเขาเบิ่งแน่ ยับใกล้ๆยับยับมาใกล้ๆกัน โอ้ อ้าว ให้ถ่ายตากล้องบ่นี่
หมา
อ่ะเด้อยิ้มเด้อยิ้มเด้ออ่ะ คุณไปใส่แล้ววาดไปใส่แล้ว เย้ โอ้ย โอ้ยมอออกลูกเอาไหมเอาไหมเออเก็บไว้เก็บไว้เออเก็บไว้บ่แม่นเอาออก
ดีกว่า
ไอ้พ่อเนี่ยเก็บไว้ลูกโอน อ๋อเอออ่ะอ่ะอ่ะเด้อเบิ่งเด้อจับจับมือกันจับมือกัน จับมือกันเออ จับมือกัน
เนี่ยอีหล่ะก็ยับไปพ่น
อ่ะ ว่าเออ เออเออเอออ่ะอีหลักเนี่ยไปพุ่นอ่ะอีอีกกเป็นอยู่นี่ อยู่นี่เออมาให้มาอยู่น้ำให้มาถ่ายน้ำให้มาถ่ายน้ำ
มา
มันบกกัดดอกมันบกกัดมันบกกัดดอกมันบกกัดดอก
มันจะกา
กัดดอกน่ะคุณ มันเป็นทหารผิดได้เนาะนี่นี่เบิ่ง
ไป มาแบบ
น่ะ
มาแบบ
น่ะ เนาะ ตาเพลงสิตายพุ่นนะพุ่นอุ้ย มัดเลยลูก เอาไหมเอาไหม อ่ะยืดเด้อให้มาเขาน้ำเด้อมันบอกกัดดอกมันหยอก
อ้ามันขอมือมันบอกว่าขอมือ
เออมันคอมือเออมันเข่าปวดคอมือ
ขอมือ ขอมือเลยขอมือ
อุ้ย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  สิได้ถ่ายรูปบ่บ่เนี่ย อ่ะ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 
อันนี้ใจเหรอ
มาเอ้ยวาดมา
นี่
บ่บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดจะมาเด้บ่เฮ็ดได้มันบ่ได้กัดได้มันหยอกซื่อๆเด้อ อ่ะจับมือจับมือจับมือกับพรสิถ่ายรูปให้ไว้ ข่อยเสื้อบ่ว่า แต่ก่อนข่อยเคยถ่ายรูปให้คุณมุกดานี่ข่อยใช้เวลาบ่บ่ต่ำกว่าสามชั่วโมงแต่ได้แต่ประมาณสิบไปรูปรูปที่มันแบบโอเคอะนะ มันบ่ได้อยู่นิ่งเลยอีงูน้อย อ้าว โอ้ยเนาะไอเด้อเด้อจะยืนยืนอยู่ซื่อเด้อไอพรสิถ่ายรูปเด้อ เด้อหนึ่ง อันนะ หนึ่งสองสาม คุณ เป็นเอ้ยตึ๊ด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  อันนี้กล้องนั่นน่ะ เออ คุณนะคุณนะนางแบบน้อย มีทุกท่าเลย อะเลยอ้าวอ้าว ถูกมา โอ้ยเนาะ อาจะถ่ายให้พรเบิ่งเอา
หมา
จะถ่ายให้พรเบิ่งเด้อมันจะเป็นแบบไหนเอา อืดถ่ายแล้วบ่ ถ่ายแล้วบ่เอาอีกอีกรูปหนึง
มา มามามา
บ่ นู่นนู่นนู่นอีพ่ออันนี้เป็นพ่อของพ่อของคุณมุกดาเนาะกับวาดสองคนอ้ออ้ออ้อย
มึงปัดอะไรนี่
เบิ่งนี่เบิ่งนี่
อันนี้ก็แม่เนาะ
โอ้ยแม่
แม่เฒ่า
แม่จะเป็นนั่นติ แนมแนมกล้องแนมกล้องลูกเออเห็นนั่นแหละกันแนมกล้องแนมกล้องแนมกล้องบ่แนมเห็ดตาตาจับเห็ดตาจับเออเออเออแบบนั้นแหละเออหนึ่งสองสามเอาไอ้วาดไอ้วาดเออ
ว่า
ดีหน่อยเว้ยกว่าสิได้รูปนี่บ่ต่ำกว่าสองชั่วโมงค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาลงมาลงมาบัดนี้
อยากถ่ายให้
พักก่อน
เอ๊ะ
อันนี้
อยากมอง
อันนี้แม่แม่ของอันนี้เนาะแม่ของเด็กน้อยสองโตนี่
สาวไห้สาวนาเด้อนี่เด้อ
<laughs> น่าซื้อ เขามาเห็ดสวน
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้แม่สาวไห้สาวนาเอ้า
เอาไม่ออกบ่ได้
นั่งนั่งนั่ง
ออกบ่ได้เอาไม่ออกได้เราไม่ออกได้เสร็จค่อยไปค่อยมากันเนี่ย
เด้อหนึ่งสองสามแนมหนากันแนมหนากันแนมหนากันสองคนจะเจ้านะวาดเออคุณแนมหนาวาดก็ได้คุณแนมหนาวาด
ป่าเด้ใช้เวลาบ้าน
นี่ไอ้วาดนี่นี่บาดมามาซูกล้องมาเบิ่ง
เอาไว้
นี่นี่ไอ้วาดนี่นี่นี่ไอ้วาดนี่
นี่ไหวนี่นี่ว่าอันนี้ว่าอันนี้ว่าอันนี้
เด้ เอ้ยวาด อันนี้บาด <laughs> เอออันนี้บาดอันนี้บาด
เจ็บมากอันนี้ว่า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 โอ้แต่ว่าอันนี้ว่าอันนี้ว่านี่อันนี้ว่านี่เออเอาไปวันนี้ไอพรที่ถ่ายวาดตื่มอีกไว้ไปอยู่บังเก้าไปอยู่บังเก้าวาดตัวงามค่อยๆได้ลูกว้า
เอออันนี้บาดอาบาดบาด เย้เก่ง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 เก็บบนใดเอ้ยคนเก่งบ่ให้ดอกเนาะเก่งเก่งพรพาไปซื้อกะแลมโอเคบ่โอเคบ่โอเคโอเค
ไปบอกไปบอก
เฮ็ดแบบนี้ อ่ะหอมแก้มกันหอมแก้มกันเด้อเอาใหม่เด้อหนึ่งสองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หอมแพงแพงกันใหม่เออเอาใหม่เอาใหม่แพงใหม่หนึ่งสองสามเฮ้ยสเตอร์รัวๆเลยอ่ะอันคุวาดอันคุณคุณลูกหัวลูกหัววาดคุณคุณลูกหัววาดเออนั่นนี่แหละหนึ่งแนมแนมแนมเบิ่งวาดนำคุณแนมเบิ่งวาดนำสั่งมันดู วาดวาดวาดแนวมือกล้องวาดหนึ่งสองเบิ่งลิงหน่อยทางหลังนี่ตะเล่คุณคุณคุณอ่ะสำหรับมื้อนี้กะเราก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายไหนบายเดี๋ยวผลงานจังไดเฮาสีโซ่ให้เบิ่งตามหลัง ตอนนี้เมื่อยแฮงสิตายแล้วแอะดื้อปันลิงเลยหน้าคือหมูหักดื้อปันลิงบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บกล้องหน่อยจุ๊บกล้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าลืม
สาดุม
ฝากกดติดตาม
หนักกุ้งกินที่สาม
<laughs> ส่องเอ้ยพร
ส่งบอล
เอ้ยส่อง ส่อง Phon Una Channel ส่อง
บอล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 ตอนนี้
<laughs> อย่าเอา